เมื่อวานเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเขาไปแจ้งตำรวจปรากฏว่าพอลงเครื่องปุ๊บตำรวจตามไปจับคนจีน2คน
อืม
มาไฟล์เดียวกันนี่แหละแล้วก็ไปลักทรัพย์ไปขโมยของบนเครื่องบินเนี่ยครับ คือขึ้นสายการบินของจีนแห่งหนึ่งเนาะแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าไปเจอ2คนนี้มีเงินบาทอยู่ 80,000 บาทอยู่กับตัวนะ
เออ
เนี่ยคือแลกมา 80,000 ว่าอย่างนั้นนะครับแต่เงินใครนะว่าอีกทีหนึ่งนะทีนี้ผู้เสียหายบอกว่าคือตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆบนเครื่องบินนะครับทีเนี้ยคือพอเหมือนกับว่าสักพักหนึ่งอ่ะเพิ่งจะมารู้ตัวว่าเงินตัวเองหายไปแล้วมันจะหายไปไหนอ่ะมันก็ต้องมาอยู่ข้างๆหรือเปล่าแล้วสงสัยข้างๆนี่แหละแล้วสุดท้ายก็เลยแจ้งเป็นเบาะแส
อืม
ตำรวจก็เลยตามไปจับตอนที่2คนนี้ยังไม่ทันได้ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับเบื้องต้นพอจับได้2คนบอกว่าอายไม่รู้เรื่องและลักทรัพย์คือลักทรัพย์ชนชาติเดียวกันด้วยนะครับแต่การตรวจสอบพบว่าทั้ง2รายนี้ที่คาดเป็นผู้ก่อเหตุนั้นอยู่ในลิสต์ของบุคคลที่มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงในการต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับอันนี้ขออนุญาตเตือนเลยครับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติคือถ้าจะมาขโมยของและให้ตามจับเนี่ยบอกเลยว่าสนามบินสุวรรณภูมิกล้องเขาดีเจ้าหน้าที่เขาเด่นจับได้แบบรวดเร็วทันใจจริงๆฮะ
ครับ จริงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไว้ใจสุวรรณภูมิได้นะครับ
อืม